สวัสดีครับผมอายุ2 ขวบผมชื่อชูชิต ผม มีเรื่องประสบการณ์เรื่องการคาราเต้ค่ะผมจะทำให้ดูนะครับยู แบบนี้ครับมันมีเล่นกีฬาใหม่นิดหน่อยนะครับ
เราต้องเล่นสีบรรณสี่
ผม ห้ามชอบมากเลย ลาก่อนนะครับทุกคนต่อไปก่อนนะไปดูคนอื่นกันต่อไปเลยสวัสดีครับผมอายุ2
เพราะเราได้ที่หนุนเนาะ
ปี ผมอายุ1 ขวบผมชื่อว่าโป ผมชื่อว่าโพพี่ ผมน่ารักมากเลยนะครับผมน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งผมมี ความสามารถพิเศษก็คือ ผม
แต่นู่นรู้เราแต่นี่แล้ว
ขี่ขาได้เก่งมากเลย ผมเลยต้องขี่ขาแบบนี้เนี่ยครับ ผมสุดยอดเลยใช่ไหมครับ ลาก่อนไปดูคนอื่นก่อนนะครับไปดูกันเลย สวัสดีครับหนู ชื่อว่า อี ฟิวผม มีอายุชื่อว่า2 ปีผมเป็นกระต่ายสุดแสนน่ารักผมทำอะไรก็ได้แต่ผม กินอาหารที่สุดก็คือ ผลไม้ผม กระโดดสูงมากเลยนะทุกคนเนี่ยกระโดดไปที่เนี่ยนะครับแล้วก็นี่ ผมกระโดดสูงมากผมเป็นกระต่ายไงครับทุกคนไปดูคนอื่นกันนะ
ไปแล้ว ก็เหลือ โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อ เจมครับผมอายุ3 ขวบผม เป็นพี่ของชูชิตเองนะครับ ชูชิตจะโตได้ผมเป็นพี่ฝาแฝด เป็นฝาแฝดกันแต่ผมอายุ2 ขวบนะครับแต่ผมเป็นพี่เพราะผมเด็กกว่าชูชิตอาจจะ ไม่มีหูข้างนึงเพราะบาดเจ็บมา แต่ผม มีสามารถพิเศษก็คือชอบเตะบอลมากเลยแต่ไม่มีบอลแล้วเพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่ออกไปเล่น เรากำลังถ่ายอยู่ไงครับไปก่อนนะครับ ผมชื่อ ซาน่าผมเป็น จิงโจ้ผมชอบมากเลยผมมีหูมีอะไรเต็มไปหมดเลยมีหัวใจมีนี่ออกมา ผมบินได้เนี่ยเห็นยังคะเนี่ยผมบินได้ ยู ยูยูค่ะ ผมสุดยอดเลยครับผมเกิดมาตั้งแต่เด็กผมก็บินได้เลยผมไม่ได้ทำบินเครื่องบินอะไรเลยนะครับได้ก่อนนะครับผมมีประสบการณ์คือบินเร็วมากเลยนะบินเร็วมากเลยครับบินเร็วมากกว่าใครอีก ซุปเปอร์แมนจ้านะครับลาก่อนนะครับ ขอให้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ